ผมอยู่วัดป่ามัชฌิมวาสครับ ตำบลลำพาน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พามากินข้าวป่าครับมื้อนี้ โอ้ย พามากินโรงทานครับ มากินข้าวโรงทานครับ เขาเจ้าจะสร้างเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ ก็ยังเห็นอยู่ทางหลังแหละครับ ครับ เดี๋ยวจะพาย่างไปทางพุ้นครับ ไปกินข้าวโรงทานครับ เขาเจ้าเลี้ยงฟรี เขาเจ้าเลี้ยงทุกวันเสาร์ครับ แต่ว่าวันจันทร์ฮอดวันจันทร์ฮอดวันศุกร์เขาเจ้าบ่เลี้ยงครับ ก็วันอาทิตย์เขาเจ้าบ่เลี้ยง เขาเจ้าเลี้ยงแต่วันเสาร์ครับ ครับ เขาเจ้าสิสร้างเจดีย์ครับ นี่ครับ ชื่อวัดครับ นี่ครับ ชื่อวัด วัดไอ้ป่า ไอ้มัชฌิมวาสครับ ตำบลลำพาน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เขาเจ้าสิสร้างเจดีย์ สร้างมาแต่ <coughs> ช่วงปีกายครับ เขาเจ้าสร้างทันได้แล้ว พุ้นครับ เขาเจ้าสร้างเจดีย์ทั้งเทิงครับ เจ้าสร้างครับ ครับ ช่วงนี้เขาก็เดินทางขึ้นมาทั้งพี้แล้วครับ นี่แหละครับ เขาเจ้าสร้างเจดีย์องค์ใหญ่ครับ สร้างบ่ทันได้แล้วครับ จักสิแล้วยามใดครับ บ่ฮู้ เจดีย์องค์ใหญ่คักอยู่ครับ ก็ไปหาโรงทานครับ เพราะว่าผมเคยมากินแล้วเที่ยวนั้นครับ พอดี
บ้านเจ้าของก็ยังมาเนาะ
ผมก็เคยมากินอยู่
ไม่ได้ว่าบ้านโน้นบ้านไกลเด้ ไม่ถึงหยัง
ยาย คนกินบ่ยาย เอามาแจกดิยาย ท่านอยากครับ เดี๋ยวหาอันแนวอยากๆ กันครับผม จักสิอยากอันใด ไปกินตำบักหุ่งให้เบิ่งนั่นแหละครับ มีตำบักหุ่งพร้อม ตำบักหุ่งผักเกษตร
เอาไว้แม่ ให้ลูกให้หลาน
ทางพี้ก๋วยเตี๋ยวครับผม
พิเศษใส่ไก่
เดี๋ยวกินตำบักหุ่งก็แล้วกันครับผม
เอาคนงานลูกงานเลย
ก็ตำบักหุ่งแล้วครับ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลย มักตัวใดตักเอา ก็เลี้ยงได้แค่ตำบักหุ่งแล้วหมู่แม่ก็ได้
ผักเกษตรครับ
ค่ะ ได้นำกันได้ล่ะ มาก็ได้
ครับ นั่งกินกันครับบัดนี้ กินเที่ยวนี่เที่ยวที่สองที่สามที่สี่แล้วครับมากิน แซ่บอยู่ครับตำบักหุ่ง เที่ยวที่สามที่สี่แล้วผมมากินนี่แต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายเบิ่งแต่ถ่ายเบิ่ง นี่ก็ ว่าแหละครับ ไม่ค่อยอยากครับ ก็กำลังทยอยมาหลายๆครับ มากินโรงทานครับ ว่ามัน ทางนี้บรรยากาศดีครับ ก็มีโรงทานครับคนมีจิตศรัทธามาเฮ็ดโรง
พี่เดี๋ยวอีนุ่ย
แต่มีต่างจังหวัดก็มีครับ เดี๋ยวเพิ่นเอาแนวกินมาถวายกับโรงทานครับ เดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวจักหน่อยครับ
โอ้อยากเมื่อน้ำปล่อยบ่นี่ มาส่งให้น้ำ
ตักให้ผมนึง
เพิ่นอยากขึ้นมาเบิ่งคือ ตักให้ เดี๋ยวแป๊บเดียว กระเทียมกระเทียมบ่ คันแม่นเด็กน้อยสิได้ไปเศร้าเอาเด้ ป้า ระวังตกฟองเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ กินตำบักหุ่งแล้วกินก๋วยเตี๋ยวต่อครับ คนกำลังทยอยเข้ามาครับ มากินโรงทานครับ ซุ่มเฮ็ดงานก่อสร้าง สร้างเจดีย์ ซุ่มใส่เสื้อสีส้มเนี่ยครับซุ่มเฮ็ดงานก่อสร้างสร้างเจดีย์ครับซุ่มก็เฮ็ดงานสร้างเจดีย์ เขาเจ้าเลือกแล้วครับช่วงนี้ ซุ่มใส่เสื้อสีส้มนี่คือซุ่มเฮ็ดงานสร้างเจดีย์ครับ
รถอันนั้นบ่นะ
เลือกช่วงเลิกงานครับเขามากินโรงทานครับ
เอาถ่ายเอาเล่า บ้า ใจ
โลกับอยู่ข้างล่างกันเลย
มื้อนี้คือบ่มีน้ำอันโอเลี้ยงค่ะ
บอกพวกนี้หยังบ่ได้
โรงทานเขาก็ถวายหลายอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะกินยามดึก
แม่น
รอบดึก
คนกำลังทยอยเข้ามาหลายครับช่วงนี้ โรงทานก็ เอามา <coughs> ลงมาหลายครับทั้งข้าวปุ้นทั้งหยังก็เริ่มทยอยออกเข้ามาแล้วครับ